ไปไป ค่ะ แล้วเราก็เอา พ่อด้วยน้ำ
สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งครับผมหน้าโซล่าเซลล์ครับผมอ้าววันนี้วันที่สิบห้านะครับผมกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบห้านะครับผมวันนี้นะครับผมผมทีมงานหน้าโซล่าเซลล์นะผมมีโอกาสเดินทางนะครับผมมาขุดเจาะน้ำบาดาลนะครับผม ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับผมวันนี้นะผมเที่ยวไกลเลยนะครับผมวันนี้ นะครับผมวันนี้ก็เป็นเคสพิเศษนะครับผมวันนี้มาแก้บ่อให้กับทางลูกค้านะครับผมพอดีเจาะกับผมไปแล้วนะครับผมบ่อมีปัญหาทรายเข้าบ่อนะครับผม ผมก็มาแก้ให้นะครับผมไม่ต้องรอนะครับผมมาแก้ให้นะครับผมทำงานกับผมอำนาจโซล่าเซลล์สบายใจได้นะครับผมเรื่องการรับประกันสินค้านะครับผมวันนี้ผมก็มาแก้บ่อนะครับผม เผอิญให้ช่างเจาะมาแก้ให้แล้วสองช่างนะครับผมปรากฏว่าแก้ไม่ได้นะครับผมเอาเงินเสียเงินเสียทองไปผมนะครับเสียเงินฟรีช่างเจาะฟรีไปนะครับผมวันนี้ผมก็มาแก้เองเลยนะผมมาเดินทางมาทำให้เองบ่อนี้มันเป็นบ่อดินทรายครับเป็นบ่อทรายล้วนๆ ทำลำบากมากนะครับผมสำหรับรถปั่นแอร์สำหรับรถผมเนี่ยมันเป็นรถแอร์นะครับผมปกติจะไว้ตีหินพอมาเจองานทรายเอายากนะครับผมอันนี้ผมก็เจาะมาให้แกได้สักประมาณห้าหกเดือนแล้วนะครับผมแกใช้งานอยู่ปรากฏว่าแกบอกว่าทรายเข้าบ่อนะครับผมน้ำดูดไม่ค่อยขึ้นเอาผมก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมผมอำนาจโซล่าเซลล์แน่นอนเรื่องการรับประกันสินค้าอยู่แล้วนะครับผมไม่ทอดทิ้งลูกค้านะครับผมอันนี้ผมก็มาเจาะให้ใหม่ได้น้ำดีมากน้ำดีอย่างที่เห็นนะครับผมนี่นี่เจ้าของสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ <laughs> อยู่ที่บางสะพานอ่า
ครับผมอยู่ที่ไหนครับผม เป็นไงพี่ทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์เล่าเขาหน่อยจากใจ
เกินเกินความคาดหมาย
เกินว่า
ส่วนมากส่วนมากเขาจะเบี้ยวกันเยอะ <laughs> แถวนี้เขาก็เลย
เบี้ยวกันเยอะ
เอ้ย มันมาของกูหรือเปล่าวะ <laughs> เออใช่เขาก็
อ่า มาจริงๆไหมคนนี้
มาแล้วมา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 
มากี่รอบแล้วเล่าเขาหน่อย
<laughs> โอ้โหมาสามรอบแล้วเนี่ย
ให้คนอื่นมาแก้ให้
เออให้คนอื่นเขาก็มาแก้ให้
ทำก็ไม่ได้
เออไม่ได้
ผมมารอบสองก็ไม่ได้
ไม่ยังไม่ได้
ยังไม่ได้มาเพราะว่ามันเป็นบ่อทรายนะพี่มันทำยาก
ใช่ใช่ใช่
รถเรามันไม่เหมาะกับงานทราย
อืม
วันนี้ก็ได้ไปนอนคิดไปนอนคิดอยู่หลายวัน
เออเป็นการบ้านเป็นการบ้าน
เป็นการบ้านไปนอนคิดวิธีว่าทำแบบไหนจะให้ได้น้ำดินทราย
อ่าใช่
วันนี้ได้น้ำดีอย่างที่เห็นป่ะพี่น้ำดีไหม
ใช้ได้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
จะได้เลยเนาะ
อืมใช้ได้เลยครับ
ถือว่าประสบผลสำเร็จนะพี่เนาะ
อืมอืม
เอาฝากอะไรถึงสำหรับคนไหนคิดจะเจาะบาดาลเอาฝากบอกเขาหน่อย
อืมก็ ดูช่างให้ดีๆหน่อยอย่าผ่านนายหน้าอะไรเลยอ่ะใช่ป่ะเออเออใช้บริการ
ครับผม
ที่มันมัน
จริงใจ
จริงใจไม่หนีไม่อะไรเออเสร็จแล้วมามาจริงครับเนี่ยมา
ไม่หนีเนี่ยอย่างนี้ ครับผม
มาสามรอบแล้วอ่ะเนี่ย
มาจริงเนาะ แล้วก็ไม่เคยทอดทิ้งโทรหาตลอด
อ่าโทรหาติดโทรหาใช้ได้โทรหาติดเออไม่ไม่รับสายเออปรึกษาคุยได้
โทรหาตลอดถามกันตลอดปรึกษากัน ว่าเราจะทำแบบไหนเพราะว่าต่างคนก็ต่างอ่าบอกตรงๆว่าผมไม่เก่งงานทรายนะครับผมเก่งงานหินนะผมพอเจอทรายก็จะไปไม่เป็นหน่อยนะรถมันไม่ตรง
อืม เออ <laughs> ได้ประสบการณ์ไปช่างก็ได้
ประสบการณ์เนาะพี่เนาะอันนี้ได้ได้น้ำแล้วพี่เนาะวันนี้น้ำดี
ครับขอบคุณมากๆเลยที่ที่ให้บริการประทับใจถือว่าเออถือว่าช้าหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าให้มาที่นั่นแหะส่วนมาก
โอเคครับผมพี่ก็ อ๋อครับ ให้มา
ส่วนมากลูกค้าเขาขอให้มา
ขอให้มามาตอนไหนก็ได้นะครับผม
เออใช่ ใช่มาตอนไหนก็ได้
ไม่มาก็โทรหาก็ยังดีเขาบอก
ไอ้โทรติด
ให้โทรติด
ไอ้โทรติด
อย่างผมนี่โทรคุยกันตลอดเนาะ
อ่าโทรโทร
จะมาวันนู้นมาวันนี้มาไม่ได้ก็บอกกันตรงๆใช่นะครับผมบางทีงานการเรามีเนาะพี่เนาะ
ใช่โทรจนเกรงใจช่างเหมือนกันแหละบางที <laughs> เออ อืม ใช่บางทีอ่า
อ่าอย่างพี่แกก็ง่ายไม่เคยพูดไม่เคยว่านะครับผม
โอ้
เอาที่สบาย
ว่าว่าก็ไม่เกิดประโยชน์ <laughs> เออ
ใช่ต่างคนต่างเข้าใจกัน
เออซื้อใจกันของวันนี้ซื้อใจ
ซื้อใจกันอ่าวันนี้ก็ได้น้ำเดียวนะพี่เนาะ
โอเคครับครับครับ
สบายใจอุ่นใจครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
อ่านี่นะครับผมก็ฝากถึงสำหรับใครคิดอยากจะเจาะบาดาลนะครับผมช่างมันเยอะนายหน้าก็เยอะนะครับเลือกดูเอานะครับผมว่าคุณจะเจอในหน้าหรือคุณจะเจอช่างนะครับผมถ้าเจอเจอคุณเจอในหน้าจะยากหน่อยนะครับผมเกี่ยวกับการเจาะบาดาลเวลาบ่อมีปัญหานะครับผมของใต้ดินนะครับผมไม่มีใครมองเห็นถึงจะทำดีขนาดไหนนะครับผมรถป้ายแดงขับออกมาจากหน้าร้านยังพังนะครับผมไม่ต้องไปถือสาอะไรกับของใต้ดินอย่างนี้นะครับผมมีโอกาสเป็นไปได้หมดแต่ของผมอำนาจโซล่าเซลล์นะผมยืนยันอยู่แล้วนะครับผมเรื่องการรับประกันเรื่องการเคลมสินค้าไม่ต้องกลัวนะครับผม สองปีเต็มอ่าศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หกนะครับผมไม่พุ่งไม่แรงไม่คิดตังค์สวัสดีครับผม